แต่ว่าทางดอกเตอร์เพิ่นโทรมาอยู่ เพิ่นก็ยืนยันคือเก่าอยู่ ทางแม่บ้านเพิ่นก็ดีว่าซั่น มื้อนี้เพิ่นก็โทรมาอีก หลวงตาอยากคุยนำ หลวงตาเลยบอกให้ฟัง ถ้าดอกเตอร์ดิเรกเพิ่นบ่ทันได้สะดวก ให้หลวงตาสร้างก่อน ก่อฉาบหยังต่างๆ แล้ว คันเพิ่นอยากมาสร้างให้มันแล้วก็เอามาก็ได้ หลวงตาว่าจั่งซี้นะ แต่ว่าเจตนาเพิ่นว่าอยากซอยอีหลี หลวงตาเลย เออ เออ เอาว่าซั่น หลวงตาก็สิให้โอกาสว่าซั่น เลยว่าจั่งซี้มื้อนี้ คุยกันมื้อนี้
สร้างโรงพยาบาลบ่ครับ
ครับ
อ๋อ
เพราะว่าแต่ก่อนหั่นมัน เฮาเฮ็ดแล้วใหม่ๆ เนาะ มันเงินมันก็เหลืออยู่แสนเท่าใด ล้านปลายบ่ก็เท่าใดนี่แหละ เฮ็ดแล้วใหม่ๆ นี่
ครับผม
มาเฮ็ดอีกมันก็บ่แล้ว <coughs> เพิ่นเลยว่าหลวงตาบ่มีเงินจั่งซี้นะ เพราะมันสิได้คุยกับดอกเตอร์ดิเรก
ครับผม
แต่ว่าเพิ่นก็ว่าอยากมาซอย เดี๋ยวนี้เพิ่นไปต่างประเทศ มันเกี่ยวกับกิจธุรกิจเพิ่น เพิ่นว่า หลวงตาก็ เออ เออ เอา นั่นนี่เพิ่นยังยืนยันเนี่ยโทรมา เออ เออ อาจารย์มหาวิรัตเว้าให้ฟัง เออ แต่หลวงตาว่า
ครับผม
จั่งซี้นะ
จักมีตัวตน
ฮะ
จักมีตัวตนหรือว่า หรือว่ามีตัวตนแต่ว่าอันผู้เนี่ยบ่ฮู้เรื่องนำ